กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดบรรคาโคมครับ ครับบ่าวเตี้ยจะมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางเข้ามาจะไปกราบไหว้จุดธูปขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับหาตัวเด็ด หาตัวดีๆไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก มีนา หกเจ็ดครับ
ไปกราบพระก่อนนะ
อืม ครับบ่าวเตี้ยจะ
หนูได้
ครับบ่าวเตี่ยจุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับเดี๋ยวลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี่ยครับ
ห้าศูนย์แต่ได้ต้องเอาศูนย์ แล้วพี่ได้ พ่อ
ครับเดี๋ยวกำลังลุ้นตัวเลขครับว่าจะเป็นเลขตัวไหนครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี่ยพาไปลุ้นตัวแรกครับ
เขาอยากให้ไหมคะ อยากให้เอา
ว่าจะเป็นเลขตัวใดครับ
แดงแดง
ครับ ตัวแรกปูให้เด็กสามนะครับครับ ครับปูให้เด็กสามครับตัวแรกครับเบิ่งชัดๆเลยครับ ครับบ่าวเตี่ยจะพาไปลุ้นตัวที่สองครับ มาปูจะให้เลขตัวไหนครับ ครับตัวแรกปูให้เป็นเลขสามครับตัวแรกเลขสามครับครับตัวที่สองจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวลุ้นตัวเลขก็เบาเตี่ยพร้อมๆกันครับ
เหลือง ไปเลย ที่เหลือหนู มี แดง แดง แดงแดง แดงแดงออก ออกแดงแดง แดงเข้าไปในนี้ไหม คือว่าเอาได้ถูกไหมค่ะ
ครับตัวที่สองปูให้นะครับเป็นเด็กหนึ่งนะครับครับเด็กหนึ่งครับ ครับเบิ่งชัดๆเลยครับ ครับปูให้สองตัวเลยครับครับ สามหนึ่งครับครับเดี๋ยวรอตัวที่สามครับว่าจะเป็นเลขตัวไหนครับ
เพราะว่ามันมีการ
อิติปิโสนะโมพุทธายะ ขอให้มีความสุขความเจริญในโลกนี้มีความสุขกายสบายใจเดินทางกลับบ้านโชคดี
ครับ บ่าวเตี้ยพาเบิ่งตัวที่สามครับครับตัวที่สามก็เบรกหนึ่งกันครับครับ ปูให้ได้สามตัวแล้วครับครับ สามหนึ่งหนึ่งครับครับ ครับสามหนึ่งนะครับเบิ้งชัดแล้วครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาวัดวันค่าโคมครับมาจุดธูปขอเลขครับปู่ท้าวเวสสุวรรณกับเลขไปฝาก เอฟ ซี เลยครับครับ สามตัวครับครับสามหนึ่งหนึ่งครับครับหมุนนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ ครับปากกามาจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับครับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับบ่าวเตี้ยตามตรง นี่ตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากถึงวันวันที่ 16 มีนา 67 ครับเอาไปลองเบิ้งนะครับครับเพื่อเป็นแนวทางหรือรัฐบาลจากกินแบ่งครับครับ บ่าวเตี้ยก็ขอทั้งบ้านมีโชคมีลาภเฮงๆมันๆครับครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยตามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวพอกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ